สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหยกในรายการ 84 คารีวิวหยกอยู่ที่ 84 CARCENTER สาขากาญจนาภิเษกหรือสวนรวมรถเดอะเบน5 อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหยกก็จะมารีวิวรถเก๋ง 4 ประตูนะคะ ที่เป็นอีโคคาร์แล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ กับตัวนี้นี่เองแค่แดนเป็น TOYOTA YARIS นะคะ ATIV 1.2J นะคะรถตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ปี 2017 นะคะเดี๋ยวเรามาดู ด้านนอกกันเลยดีกว่า จะเห็นได้ว่าเห็นไหมว่าตัวเรือนของเขานะคะ ก็จะเป็นสีขาวสวยมากเลยนะคะ ยอดฮิตเลยนะคะ สีขาวตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเลยดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ มาถึงด้านหน้าแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าตรงกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมสีดำด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะ คือแบบว่าเพิ่ม ความแบบเท่ความแบบสวยเข้าไปให้กับตัวรถอีกนะแล้วก็ส่วนไฟนะคะก็จะเป็น LED projector นะคะนี่เดี๋ยวเราไปดูตรงล้อกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นไงบ้างมาถึงล้อแล้วอันนี้ก็จะเป็นล้อขอบ 15 นิ้วนะคะ ส่วนแม็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าเก่านะคะ ตกแต่งมาเพิ่มนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงกระจกข้างกระจกข้างก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสีดำตกแต่งให้ด้วยนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่ซุ้มล้อตรงนี้นะคะ นี่สวยงามมากตรงนี้ก็มีที่บังแดดเป็นสีดำอย่างนี้เลย แล้วก็เขียนว่ายาริสตรงนี้ด้วย คือแบบสวยนะ สวยงามมากเลยนะ เข้ากับตัวรถสุดๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะคะว่าเป็นไงบ้างมาถึงด้านท้ายแล้ว จะเห็นได้เลยว่าเห็นไหมว่ารูปไฟสวยมากเลยนะ ทรงไฟก็คือเป็นบูมเมอแรงเข้ากับ ตัวรถคันนี้มากๆ ก็จะเพิ่มแบบความเท่ความเก๋ขึ้นไปอีก แล้วก็นี่ตรง YARIS ATIV ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมด้วยเช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็ตรงตาสัญลักษณ์ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมเนาะแล้วก็ส่วนกันชนเนี่ยมีถึง 4 จุดเลยนะคะ คือปลอดภัยหายห่วงมาก มากเลยเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะเปิดมาแล้วนี่ก็จะเห็นเลยว่าข้างในก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะคะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยได้ถึง 4-5 ใบเลยนะ ถือว่ากว้างอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้กันเลยดีกว่าว่ามีอุปกรณ์อะไรให้ อันนี้ก็จะมีชุดถอดล้อให้นะคะนี่เวลารถเสียกลางทางก็อุปกรณ์ยังมีนะคันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านห้องผู้โดยสารกันเลยดีกว่านะคะว่าออปชันมันจะมีอะไรบ้างนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอสตาร์ทรถหน่อยนะคะ โอเคนี้สตาร์ทรถมาแล้วนะคะเดี๋ยวขอเบาเสียงนิดนึง เพลงมาเพิ่มแบบสีสันนะคะจะเห็นได้เลยว่าพวงมาลัยตรงนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับตรงนี้สีเงินนะคะ คือสวยงามมากเลยนะสำหรับพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ตรงตาสัญลักษณ์โตโยต้าเนี่ยก็คือตกแต่งด้วยโครเมียมด้วยนะคะ นี่ใหม่คือแบบสภาพตรงนี้ก็ยังใหม่อยู่นะคะแล้วก็กระจกข้างตรงนี้นะคะ เป็นกระจกข้างแบบไฟฟ้านะคะ กระจกพับข้างนะคะ แล้วก็ตรงส่วนคอนโซลตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมว่ารูปร่างเขาก็จะแบบมีนูนมานิดนึงเพิ่มความเก๋ของตัวรถนะ นี่ก็คือค่ะรูปทรงก็คือเข้ากับตัวรถภายในสีดำมากๆเลยนะคะแล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะก็สามารถใส่แผ่นซีดีได้ ฟังวิทยุได้นะคะ แล้วก็นี่ตรงนี้ก็สามารถเสียบสายAUX ได้นะคะนี่แล้วก็ USB ก็ได้นะคะนี่แล้วก็แอร์นะคะก็จะมี 2 ช่องนะคะ ก็สามารถปรับตรงนี้เพิ่มอุณหภูมิเบอร์อะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเห็นว่ามีที่วางแก้วให้ 2 แก้วนะคะ สะดวกสบายอยู่นะคันนี้นะ แล้วก็ส่วนในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีที่จุดบุหรี่ให้ด้วย1ที่ ส่วนที่พักแขนก็ สามารถใส่ของได้นะคะนี่ ยังใส่ของได้อยู่นะคะ แล้วก็เบาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะนี่ แล้วก็ตกแต่งด้วยตรงนี้เป็นลายแบบเขาเรียกว่าลายอะไรฉลุเหรอ ไม่รู้ว่าลายอะไรแต่มันเป็นแบบสีแบบน้ำเงินสีดำอะไรเงี้ยตัดกันไปก็คือ ถือว่าเข้ากับตัวรถอยู่นะคะ เพราะว่านี่รถข้างในก็จะเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็เบาะก็ถือว่าสวยอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะว่ามันจะกว้างไหมนะคะ โอเค เข้ามาแล้วนะคะนี้ก็จะเห็นเลยว่าข้างในนั่ง 3 คนไม่เบียดอีกเช่นเคยนะคะคันนี้คือแบบเบาะผ้านี้คือนุ่มนุ่มนะ นุ่มนิ่มเลยนะคันนี้ก็คือดีมากกว้างขวางมากเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็มีลำโพงให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำใส่ของอะไรได้หมดนะคะ แล้วก็ลืมบอกนะคะว่าแอร์แบ็กนะคะ จะมีอยู่ 2 จุดด้วยกันนะคะ ก็คือด้านหน้านะคะ ผู้ตรงคนขับแล้วก็คนนั่งข้างๆคนขับนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค เปิดมาแล้วนะคะ โอเค นี่ก็จะเห็นได้เลยว่าห้องเครื่องนะคะ ก็จะยังถือว่าสภาพใหม่นะคะ แล้วก็เครื่องเดิมๆของ Toyota เลยนะคะ ดูได้เลยว่าจุดองค์จุดอาร์คคือยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็นี่ คือบางน็อตไม่มีรอยขันเลยนะ คันนี้สวยงามมากกริบมากเลยนะคะ แล้วก็ขนาดเครื่องนะคะจะอยู่ที่ 4 สูบนะคะ แล้วก็เครื่องนะคะ 1,200 ซีซีนะคะ ส่วนแรงม้าก็จะอยู่ที่ 86 แรงม้านะคะเดี๋ยวเราไปพูดราคากันด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวนี่ TOYOTA YARIS ATIV นะคะ 1.2J นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ปี 2017 นะคะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ จะอยู่เพียงแค่ 90,000 กว่าโลนะคะเท่านั้นเองนะคะ ก็ไม่ได้มากเลยนะคะสำหรับรถที่อยู่ในปี 2017 แบบนี้นะคะ ราคานะคะก็จะอยู่ที่ 328,000 บาทนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะสำหรับนี่รถเก๋ง 4 ประตู แล้วก็เป็น Eco Car ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจก็มีโปรโมชั่นแน่นอนนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะเฮียใจดีนะคะ ช่วยออกค่างวดให้ 1 งวดนะคะ มูลค่าสูงสุด 4,000 บาทค่ะ และยังช่วยออกค่าโอนรถนะคะ ค่าบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ มูลค่าสูงสุด 4,000 บาทค่ะ และยังช่วยค่าประกันภัยต่างๆนะคะ มูลค่าสูงสุดอีก 4,000 บาทนะคะ และยังมีบริการหลังการขายนะคะ ก็คือรับประกันเครื่องยนต์นะคะ เกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ อะไหล่อื่นๆอีก 1 เดือนนะคะ แล้วก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศเลยนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมง แล้วก็ตลอด 1 ปีด้วย แล้วก็ของแถมคือมากมายหลายอย่างมากเลยจริงๆนะคะ คือแบบขนขบวนกันมารถแลกแจกแถมให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าแบบสีค้าของเราจะมีรถที่เจออุบัติเหตุหนัก หรือว่าไฟไหม้หรือว่าจมน้ำนะคะ เพราะว่าทางเราเนี่ยรับประกันนะคะ คือมีพี่พนักงานมาดูแลตรวจให้นะคะถึง 340 กว่าจุดเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเนี่ยลูกค้าคนไหนพบเจอหรือว่า อะไรก็แล้วแต่คือทางเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่าอยากจะมาจับมาจองนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0848488844 นะคะ แล้วก็ Line นะคะ @84 Car Center นะคะ Facebook 84 Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube 84 Car Center Channel นะคะ ส่วนวันนี้หยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังตกแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.